สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกับดิฉันนางสาววรภาพลุตันเป็นผู้รายงานค่ะ เทศบาลนครแม่สอดจัดประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการประเมินคุณภาพการจัดการศึกษา ฝนตกหนักดินยุบถล่มกำแพงและโรงเรียนชาวไทยภูเขาเผ่ามูเซอร์บ้านส้มป่อย จังหวัดตากเปิดศูนย์บริการน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคพระราชทานให้แก่ราษฎรที่ประสบความเดือดร้อนปัญหาภัยแล้ง เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการประเมินคุณภาพการจัดการศึกษาค่ะ กองการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการประเมินคุณภาพการจัดการศึกษาระดับกลุ่มจังหวัดการศึกษาท้องถิ่นที่ 17 ที่ห้องประชุมโรงแรมอีโคอินเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอดโดยดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีมอบหมายให้นายธีรยุทธ์ฉันติกุลรองนายกเทศมนตรีเดินทางมาเป็นประธานเปิดการประชุมในครั้งนี้โดยมีนายพิรมทองคุ้มผู้อำนวยการกองการศึกษาเป็นผู้กล่าวรายงานและมีตัวแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จัดการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานและการศึกษาปฐมวัยคณะกรรมการประสานงานวิชาการกลุ่มจังหวัดการศึกษาท้องถิ่นที่ 17 อาทิ จังหวัดตาก พิษณุโลก เพชรบูรณ์ สุโขทัย และอุตรดิตถ์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะครู เจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมการประชุมสัมมนาในครั้งนี้กว่า 100 คน การจัดการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการประเมินคุณภาพการจัดการศึกษาครั้งนี้ เพื่อเป็นการศึกษาสภาพและความสามารถทางการเรียนของนักเรียนในสถานศึกษาสังกัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ระดับกลุ่มจังหวัดการศึกษาท้องถิ่นที่ 17 ในภาพรวมของการจัดการศึกษาท้องถิ่น เพื่อให้บุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษา ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกระดับนำข้อมูลที่ได้รับจากการสรุปและวิเคราะห์เป็นแนวทางในการเร่งรัดพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้สูงขึ้นเพื่อให้กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ทราบข้อมูลการจัดการศึกษาและสนับสนุนพัฒนาทั้งด้านวิชาการบุคลากร งบประมาณวัสดุอุปกรณ์ให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาเพื่อพัฒนาและยกระดับคุณภาพการศึกษาและเพื่อให้สถานศึกษาจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพได้มาตรฐานการศึกษาตามระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาและรองรับการประกันคุณภาพภายนอก ผู้สูงอายุชุมชนประชารักษ์จัดการประชุมประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ ชมรมผู้สูงอายุชุมชนประชารักษ์ร่วมกับคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดร่วมกันจัดการประชุมผู้สูงอายุชุมชนประชารักษ์ประจำเดือนกรกฎาคมให้กับชมรมผู้สูงอายุชุมชนประชารักษ์ที่ทำการชุมชนประชารักษ์เขตเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนายสมศักดิ์คงกล่อมหัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนประชารักษ์พร้อมนายสุนทรสันธิสิริประธานชุมชนประชารักษ์และนางบัวไหลบุญส่งรองประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดได้นำสมาชิกผู้สูงอายุร่วมกันจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพประจำเดือนเพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ชุมชนเมืองให้มีสุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจโดยกิจกรรมในช่วงเช้าของวันนี้ได้มีการตรวจวัดความดันโลหิตสูงจากเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดจากนั้นได้ร่วมกันไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิร่วมพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิกการชี้แจงการร่วมทำบุญร่วมถวายเทียนพรรษาและการเข้าร่วมกรอกใบสมัครบอกบุญช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ในวันนี้ทางเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นได้ชี้แนะในการดูแลรักษาสุขภาพของผู้สูงอายุและความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคร้ายโรคเมอร์สปิดท้ายการประชุมเป็นการร่วมรับประทานอาหารกลางวันด้วยกัน สำนักงานประกันสังคมจังหวัดตากสาขาแม่สอดจัดการประชุมโครงการชี้แจงให้ความรู้งานประกันสังคมประจำปี 2558 ค่ะ ที่ห้องประชุมโกเมนชั้น 3 เทศบาลนครแม่สอดสำนักงานประกันสังคมจังหวัดตากสาขาแม่สอดจัดการประชุมโครงการชี้แจงให้ความรู้งานประกันสังคมประจำปี 2558 โดยมีเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในส่วนของการทำประกันสังคมในหน่วยงานจากทั้งภาครัฐและภาคเอกชนในพื้นที่ 5 อำเภอฝั่งตะวันตกของจังหวัดตาก โดยมีนายรุ่งอรุณ ชัยสฤษกุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และดร.อรุณลักษณ์ ดิษบรรจง หัวหน้าสำนักงานประกันสังคมจังหวัดตากสาขาแม่สอด เป็นวิทยากรผู้ให้ความรู้ โดยในการประชุมครั้งนี้มีสาระการประชุมว่าด้วยเรื่องของการนำส่งเงินสมทบกองทุนประกันสังคม วิธีการชำระเงินสมทบกองทุนประกันสังคม กองทุนเงินทดแทน ประเภทของเงินสมทบทุนเงินทดแทน และวิธีการชำระเงินสมทบกองทุนเงินทดแทน บทกำหนดโทษตามพระราชบัญญัติประกันสังคม พุทธศักราช 2533 มาตรา 97 แนวปฏิบัติการขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนที่เป็นคนต่างด้าว โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้กว่า 80 คนจากหลายหน่วยงาน และสำหรับผู้ที่ต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการประกันสังคม สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 055 533 752 และ 055 533 754 สำนักงานประกันสังคมจังหวัดตากสาขาแม่สอด เกิดฝนตกหนักดินยุบถล่มกำแพงและโรงเรียนชาวไทยภูเขาเผ่ามูเซอร์ บ้านส้มป่อยค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเกิดเหตุดินถล่มและทำให้อาคารเรียนโรงเรียนบ้านส้มป่อย ซึ่งเป็นโรงเรียนของเด็กนักเรียนชาวไทยภูเขาเผ่ามูเซอร์ หมู่ 5 บ้านส้มป่อย ตำบลด่านแม่ละเมา อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักทำให้ดินสไลด์อาคารแตกร้าว มีดินสไลด์ยุบตัวลงมาใส่กำแพงพังทั้งสองด้าน และบางส่วนของโรงเรียน ซึ่งติดกับตัวอาคารเรียนทำให้กำแพงโรงเรียนดังกล่าว พังลงทับมาที่ตัวอาคารเรียนจำนวน 4 ห้องจาก 6 ห้อง มีฝาผนังแตกร้าว ขณะนี้ทางโรงเรียนได้นำเชือกปอมาล้อมรอบเพื่อป้องกัน และเป็นเขตอันตราย โดยขณะนี้ได้มีการจัดครูอาจารย์ 3 คนเฝ้าระวัง และถ้าฝนยังตกหนักอยู่ อาจทำให้กำแพงล้มมาทับอาคารเรียนที่เหลือได้ ล่าสุดทางโรงเรียนยังคงเปิดเรียนตามปกติ ให้เด็กนักเรียน 90 คนไปเรียนที่โรงอาหารแทน และได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปให้ความช่วยเหลือแล้ว ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้อยู่ภายใต้สังกัดสำนักงานพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 จังหวัดตากเปิดศูนย์บริการน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคพระราชทาน ให้แก่ราษฎรที่ประสบความเดือดร้อนปัญหาภัยแล้งค่ะ นายมนตรีชนะชัยวิบูลย์วัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เปิดศูนย์บริการน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคพระราชทาน ให้แก่ราษฎรที่ประสบความเดือดร้อนจากปัญหาภัยแล้ง ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงห่วงใยประสบนิกรที่ประสบความเดือดร้อน จากภาวะฝนแล้ง ฝนทิ้งช่วง และปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ต่างๆ ซึ่งทำให้ราษฎรขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค และทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานน้ำอุปโภค และบริโภคแก่ราษฎร โดยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ กระทรวงมหาดไทย ร่วมกันจัดตั้งศูนย์บริการน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคพระราชทาน แก่ประชาชนชาวจังหวัดตาก ซึ่งจังหวัดตากได้เริ่มจัดตั้งศูนย์บริการน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคพระราชทาน ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 17 กรกฎาคม 2558 จำนวน 3 แห่งคือ ที่โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดตาก ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดตาก และโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 55 โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วย นางประภัสสร น่วมพิพัฒน์ หัวหน้าสำนักงานป้องกันภัยจังหวัดตาก ผู้แทนสถานศึกษาและนักเรียนได้ร่วมกันให้บริการน้ำ มีประชาชนเดินทางนำภาชนะมารับน้ำพระราชทาน เพื่อการอุปโภคบริโภคกันเป็นจำนวนมาก สุดยอดไอเดียหนุ่มโรงกลึงชายแดนไทยเมียนมา เปลี่ยนยางรถยนต์ที่ทิ้งแล้ว เพิ่มมูลค่าเป็นกระถางปลูกต้นไม้ สร้างรายได้ให้กับครอบครัวค่ะ ที่บ้านเลขที่ 109/1 หมู่บ้านมอเกอร์ไทย ตำบลวาเล่ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก เป็นบ้านของนายอดุล เพชรโนรา อายุ 38 ปี เจ้าของร้านโรงกลึงช่างใหญ่ที่จบชั้นป.7 เปิดร้านโรงกลึงและซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ ปะยางเปลี่ยนยางรถยนต์อยู่กับภรรยา และมีบุตร2 คน นายอดุลเพชรโนรากล่าวว่าตนเรียนจบชั้นป.7 เคยไปทำงานอู่โรงกลึงแห่งหนึ่งที่แม่สอด 2 ปี และไปรับจ้างขับรถบรรทุกสินค้าการเกษตร 4 ปี และกลับมาบ้าน หันมาเริ่มต้นทำโรงกลึง บ้านมอเกอร์ไทย ตำบลวาเล่ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก เวลาเปลี่ยนยางรถยนต์ ก็เกิดความเสียดายที่จะทิ้งไปเฉยๆ ภรรยาตนคือนางบัวจันทร์ มีแนวคิดเปลี่ยนยางที่ทิ้งแล้วนำมาทำประโยชน์ จึงได้ลองทำเป็นกระถางปลูกต้นไม้ดู และทาสีตั้งไว้ที่หน้าร้านมีคนมาสั่งซื้อ จึงเริ่มออกแบบหลายๆ อย่างตามที่ลูกค้าต้องการ และขายในราคาที่ไม่แพง นางบัวจันทร์เพชรโนรากล่าวว่า ตนเองและสามีได้เปิดร้านมาแล้ว 8 ปี เปลี่ยนยางรถยนต์ที่ทิ้งแล้วไม่มีประโยชน์ ตนเองจึงได้มีโอกาสไปดูงานตามที่ต่างๆ และได้เข้าร่วมประชุม คณะทำงานขับเคลื่อนเศรษฐกิจพิเศษระดับตำบลในฐานะที่ตนเองเป็นคณะทำงานขับเคลื่อนเขตเศรษฐกิจพิเศษตากระดับตำบลวาเล่ เลยมีแนวคิดที่จะขยายกิจการรองรับเขตเศรษฐกิจพิเศษ จึงได้คิดทำกระถางปลูกต้นไม้โดยใช้ยางรถยนต์ที่ไม่ได้ใช้งานแล้วทำเป็นกระถางปลูกต้นไม้ดังกล่าว หากมีผู้ที่สนใจสามารถโทรสั่งจอง และรับทำตามแบบที่ลูกค้าต้องการที่เบอร์โทรศัพท์ 089 703 3736
การไปประชุมเศรษฐกิจพิเศษ กลับมาก็มาดูว่าเราทำร้านเล็กๆมีการเปลี่ยนยางเป็นอะไรพอทีนี้ ยางมันเหลือใช้ ก็ไปประชุมกลับมาก็ได้ความคิดว่ายางอยู่เฉยๆเนาะ ไม่เกิดประโยชน์ก็ทำเป็นประโยชน์ขึ้นมา ก็เลยมาคิดว่ายางนี้ ทำยังไงดี ก็เลยลองทำดู ลองทำให้มันเป็นประโยชน์ สวัสดีครับผม นายอาดูลเพชรโนราครับมาอยู่บ้านเลขที่หมู่หนึ่ง บ้านเลขที่109หมู่1ตำบลวะเล่อำเภอพะพะจังหวัดตากครับ
หมดเวลาของการรายงานข่าว ผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงนี้แล้วนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกาและสุดท้ายในช่วงเวลา 21 นาฬิกาค่ะ ทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอด ดิฉัน นางสาววรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ